บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ ยินดีด้วยนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศวันนี้ถือว่าเป็นการโอนจากทางธนาคารธกส.ล็อตใหญ่เลยค่ะทั่วทุกภูมิภาคนะคะ 18 กันยายน 2568 เกษตรกรกว่า 1.9 ล้านครัวเรือนโอนตรงเข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งโอนมาตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะตอนนี้ก็ยังมีการทยอยโอนตรงเข้าบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวอย่างต่อเนื่องไหนใครได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้นะคะคุณผู้ชมและนอกจากนี้ค่ะพูดคุยทักทายกันนะคะว่าในส่วนของแต่ละภูมิภาคค่ะเกษตรกรชาวนาในจังหวัดไหนที่ได้รับการโอนเงินแล้วและเกษตรกรชาวนาที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินพร้อมเพื่อนเกิดจากสาเหตุอะไรและจะต้องทำอย่างไรถึงจะได้รับการโอนเงินและเกษตรกรในกลุ่มที่เหลืออีกประมาณ 1.1 ล้านครัวเรือนที่ยังประชาคมอยู่เลยที่ยังรอจัดชุดอยู่เลยที่ยังรอตรวจสอบสถานะในการโอนเงินอยู่เลยแล้วก็ยังไม่ส่งข้อมูลให้กับธกส.จะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรได้วันไหนติดตามแผนตารางการจ่ายเงินกลุ่มที่เหลือแล้วก็กลุ่มตกหล่นใครยังคงไม่ได้รับการโอนเงินฟังด่วนเลยค่ะ
พี่น้องครับ เงินสีเขาเราเด้ มื้อวันที่18 กันยา2568แล้วเงินสีเขาแล้วพี่น้องสวัสดีครับผมผู้แทนบิ๊กครับชัชวาลแพทยาไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยเขต7พรรคไทยสร้างไทย นะครับวันนี้จะมาอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาได้รับฟังนะครับ พรุ่งนี้วันที่18กันยายน2568นะครับธกส.จะโอนเงินช่วยเหลือชาวนารอบที่2นะครับรอบแรกโอนไปแล้วอันนี้คือรอบที่2จะเข้าบัญชีตั้งแต่เที่ยงคืน นะครับของคืนวันที่17เป็นต้นไปพรุ่งนี้เช้าวันที่18ไปรอกดเงินได้เลยครับที่ ATM หรือว่าไปเบิกที่ธกส.ได้เลยส่วนยอด ผู้ที่ได้รับเงินในรอบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 1.9 ล้านคนยังเหลืออีก 1.1 ล้านคนนะครับเพราะว่ามันเหลือทั้งหมดนี่3ล้านคน3ล้านครัวเรือนเพราะนั้นรอบนี้เนี่ยรายชื่อจากกรมส่งเสริมส่งมาที่ธกส.มีแค่ 1.9 ล้านแสดงว่ายังมีคนเหลืออีก 1.1 คนที่ไม่ได้นะครับอย่าเพิ่งตกใจเพราะว่าท่านเองเนี่ยยังไม่ได้รับการยืนยันรายชื่อจากกรมส่งเสริม ส่งมาให้ธกส.นะครับรายชื่อ 1.1 ล้านเนี่ยจึงจะยังตกค้างไปเป็นรอบที่2รอบที่3 4 5 6 7 8ไปเรื่อยๆนะครับรอบที่3เนี่ยก็จะเป็น2ตุลานะครับรอบที่4จะเป็น17ตุลา รอบที่5 30ตุลาก็จะค่อยๆทยอยเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับผมก็เลยถือโอกาสมาอัปเดตให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับนาปีทั่วประเทศนะครับได้รับทราบว่าเงินจะเข้าแล้วคืนวันนี้เที่ยงคืน แมสเซจจะดังกิ้งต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 ิ้งเข้าบัญชี แต่อย่าเอาไปใส่ทั่วทีไรเด้อครับ จงไว้หน่อย เอาไปซื้อปุ๋ยไปเตรียมไว้ค่าเกี่ยวข้าวนะครับ แล้วส่วนท่านที่บอกว่าโดนหักโดนนั่นโดนนี่ ผมยืนยันนะครับธกสไม่มีสิทธิ์หัก แล้วธกสก็ไม่มีนโยบายหัก ให้ทุกท่านเข้าใจตรงกัน ถ้าท่านเจอกรณีอย่างนี้เนี่ย ต้องไปคุยกับทางธกสเลยครับว่าหักเพราะอะไรเหตุผลอะไร เพราะว่าหนังสือสั่งการจากธกสเขามีมาให้แล้วชัดเจนที่ผมอธิบายไป ก็รักษาสิทธิ์ท่านเอาเองนะครับ ถ้าจะหักท่านต้องยินยอม นี่คือความคืบหน้าล่าสุดเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทรอบที่2มื้อเช้าลุงไปกดได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศวันนี้นะคะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งยินดีด้วยเป็นครั้งที่2แล้วกันค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว 1.9 ล้านครัวเรือนที่ได้รับการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทส่วนมากจะเป็นเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีและเกษตรกรในกลุ่มที่ตกหล่นบางส่วนนะคะที่มีการอัปเดตสถานะนำส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.เป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้เงินถูกโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะขอฟังเสียงพี่น้องเกษตรกรกันบ้างค่ะว่าเหนืออีสานกลางใต้จังหวัดไหนได้รับการโอนเงินแล้วนะคะคุณผู้ชมเรามาดูกันที่ภาคเหนือค่ะจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาจังหวัดลำปางลำพูนอุตรดิตถ์เชียงใหม่เชียงรายนะคะแพร่แม่ฮ่องสอนได้รับการโอนเงินหรือยังคะใครได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะส่วนภาคกลางนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครกำแพงเพชรชัยนาทนครนายกนครปฐมนครสวรรค์นนทบุรีปทุมธานีพระนครศรีอยุธยาพิจิตรพิษณุโลกลพบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครสระบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีสุโขทัยอุทัยธานีอ่างทองและก็เพชรบูรณ์ได้รับการโอนเงินหรือยังคะในรอบนี้ใครได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะส่วนพี่น้องเกษตรกรทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานถือว่าเป็นเกษตรกรที่ได้รับการโอนเงินในรอบนี้เยอะมากเลยนะคะในค่ะพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดไหนบ้างที่ได้รับการโอนเงินค่ะไม่ว่าจะเป็นใครที่อยู่กาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครพนมนครราชสีมาบึงกาฬบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษสกลนครสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุดรธานีอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดเลยใครอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับการโอนเงินแล้วคะร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้จะได้บอกให้ท่านอื่นได้รู้ด้วยนะคะว่าจังหวัดของเรามีการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทแล้วค่ะส่วนพี่น้องเกษตรกรทางภาคใต้นะคะมีหลายคนที่มีการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรแล้วก็นำส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส.แล้วไม่ว่าจะเป็นกระบี่ชุมพรตรังนครศรีธรรมราชนาราธิวาสปัตตานีพังงาพัทลุงนะคะภูเก็ตยะลาระนองสงขลาสตูลและก็สุราษฎร์ธานีได้รับการโอนเงินหรือยังคะเริ่มแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ มาดูพี่น้องเกษตรกรชาวนาทางภาคตะวันออกกันบ้างนะคะ ก็ได้รับการโอนเงินแล้วด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนใครที่มีการส่งข้อมูลแล้วไม่ว่าจะเป็นจังหวัดจันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง และก็สระแก้วได้รับการโอนเงินหรือยังคะ ถ้าได้รับการโอนเงินแล้วร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ ส่วนภาคตะวันตกนะคะ กาญจนบุรี จังหวัดตาก ประจวบคีรีขันธ์ ราชบุรี และก็เพชรบุรีค่ะ ได้รับการโอนเงินหรือยังสำหรับใครที่ขึ้นทะเบียน ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ เอาละค่ะ ไร่ละ 1,000 บาทถูกโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนารอบที่ 2 นะคะ ในวันนี้เลย 18 กันยายน 2568 เกษตรกรในรอบนี้เป็นล็อตใหญ่ที่จะมีการโอนเลยอยู่ที่ 1.9 ล้านครัวเรือนเข้าบัญชีค่ะ ส่วนเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินก็ยังคงเหลือเยอะเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านครัวเรือนก็ต้องรอในรอบถัดไป รอในเรื่องของการประชาคม การตรวจสอบการติดประกาศ แล้วก็การนำส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส ส่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาท่านไหนนะคะ ที่อยู่ในส่วนของการส่งข้อมูลให้กับทางธนาคารธกส แต่ปรากฏว่ารอบนี้ยังไม่ได้รับการโอนเงินเหมือนเพื่อน ฟังทางนี้ค่ะ ให้เกษตรกรชาวนาในกลุ่มนี้นะคะ ไปตรวจสอบทะเบียนเกษตรกร การประชาคม บัญชีธนาคารธกสมีความเคลื่อนไหวไหมชื่อนามสกุลตรงกันหรือเปล่าคำนำหน้าตรงกันหรือไม่นะคะ เพราะว่าธกสเขาไม่สามารถโอนเงินให้ได้นะ หากรายละเอียดทะเบียนเกษตรกรชื่อบัญชีที่มีการเปิดไว้ไม่ตรงกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เช็คตรวจสอบให้เรียบร้อยจะได้รับการโอนเงินในรอบถัดไปค่ะ เอาละค่ะ ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาด้วยจริงๆนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้ว นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นันนำมาฝาก คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ